เอ่อร้องเพลงให้ฟังแล้วก็ มาช่วยกันร้อง ประมาณนี้แหละเนาะ โอ้คือไปอยู่ไกลจะเนาะ <laughs> มาทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ายามค่ำยามแลงสิเฮาก็สิพา อ่าพี่น้องเฮา มาฟังเพลง มาฟังเพลงเพราะๆจากพ่อใหญ่ จากพ่อใหญ่แอดนะ อ่าเราจะมาเริ่มเพลง เพลงอะไรดีเนาะ เอ้า เอาเพลงเสือซ่าหรือจะเอาเพลงเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวได้หาเพลงกันได้เลย <laughs> บัดแท้จะเอาอีหลีจักสิร้องเพลงไง ข้าวไม่มีขาย เอาเข้าเวรรอกันแล้วกันเนาะ ไปเดิน อีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร ต้องมาโศกา น้ำตาเล็ด นึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทาง พี่เองรักจริง กับชิงช้าง นั่ง ทำใจ ที่ว่าพี่จน เจ้าจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาหลอกเขาชม จนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยชะเอิงเอ้ยมันสะใจไม่น้อย กลับมาเสียเถิดคนดี มารับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเข้าเวรรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อพี่จะขอรับเอง ก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามารับชม มาให้กำลังแรงใจกันเนาะน้องเนาะ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้อ่าน ตีว่าพี่จน เจ้าจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาหลอกเขาชมโอ้จนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยชะเอิงเอ๋ยมันสะใจไม่น้อย กลับมาเสียเธอคนดี มารับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเข้าเวรรอ ถูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อพี่จะขอรับเอง ก็จบไปแล้วครับจาก ขอโทรศัพท์อีกสักเครื่องเลยนะมาอ่านใช่ ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณคุณบีนวันนี้ <laughs> เลยนอนนี่เนาะ อ่ะก็ต่อไปด้วยอสรรักนะครับต่อไปเลยนะครับผม อ่าอสรรักขอขอบคุณมากนะครับคุณพึ่งเนาะคุณพึ่งที่มายก <laughs> ขอบคุณมากๆนะอ่าก็ต่อด้วยอสรรักนะครับ